อืมสวัสดีค่ะพี่ มาจากไหนคะ
มาจากอุทัยเลยนะครับ
มาจากอุทัยใช่ไหม
แล้วก็มีลายหลังเต่าพี่
มาหาซื้ออะไรคะพี่
นั่นนะหามาหาดูว่าหลายรถนะครับ
ไหนเวฟ
พวกล้อพวกยาง
อ๋อ
เวฟคือลายดี
รถนะครับ
อ๋อ
อืมข้าวโพดแต่ข้าวโพดจะมีสองห้าศูนย์เบอร์เดียวอะพี่
แล้วไหนอีกตัวไหม
เนี่ยข้าวโพดจะเป็นเงี้ยทีทีหน่อย
โอ้โห
ตอนบ่ายนะคะ ลูกค้ามาไม่ขาดสายเลย
เอา
นี่
เอาหยิบมาเลย
ลูกช่างลูกช่างนะคะนี่
โอ้ยขยันจัง
ถึงไว้ข้างบนแล้วเอาไม่ถึง
อันนี้พี่
บรรยากาศยามบ่ายค่ะทุกคน หมอลำเริ่มเข้าแล้ว เริ่ม เริ่มบ่ายหมอลำเริ่มเข้าแล้ว
ง่วงง่วง
อืม
เอาถึงถึงว่าเอา
หาซื้อยางนะ
เอา
เบอร์ใหญ่ไหมอะ
คะนี่
อืม
เอาเบอร์ใหญ่มา
จะเอาสองห้าห้าครับ
สองมันมีสองห้าศูนย์กับสองเจ็ดห้าเลย
สองเจ็ดห้าเลยเหรอ
มีสองห้าศูนย์กับสองเจ็ดห้าห้าก็ใหญ่สุดแล้วพี่ถ้าใส่อย่างเดิมๆหลังเลยอะ
อ๋อ
ใส่สามร้อย
อันนี้ไม่ใช่สามล้อพี่ไปไต่ร้อยห้าไงร้อยห้ามีร้อยยี่ห้าแบบมาแต่งไง.